อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
หยุดก่อน ขอกูเลียหน่อยดิ เอ๋บ้าจะเลียตรงนี้ได้เหรอคือมันประเจิดประเจ้อไปเปล่าวะมึงกูหมายถึงขอเลียไอติมอ้าว กูให้ก็ได้แต่กูให้มึงกินแค่คำเดียวนะช่วงนี้ไอติมแพงอ่ะ ได้สัญญาเลยว่าจะกินแค่คำเดียว มา มึงเอางี้เลยเหรอ
สนุก สนุกสัส กล้ามากนะที่มาแอบเล่นเกมตอนครูสอน อาจารย์สมศรี ผมขอโทษครับจารย์ก็มันอดใจไม่ไหวอ่ะก็เนี่ย Ragnarok X Next Generation มีฉลอง1 ปี collab กับ Attack on Titan ด้วยอ่ะ มีเครื่องแบบทหารฝึกหัดและหน่วยสำรวจอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติ แถมยังมีขี่ไททันเกวียนเรียกสัตว์เลี้ยงเป็นไททันมหึมาด้วยโคตรดูครูรู้ว่าเกมมันสนุกและกิจกรรมใหม่ก็น่าเล่นมาก แต่นี่มันเวลาเรียนไม่ใช่เวลาเล่นเกม เธอทำผิด เธอต้องโดนไม้เรียวครูทำโทษ <laughs> อาจารย์ครับ คือเหรอ ไม้เลียวแค่นั้นของอาจารย์นะ จะทำอะไรกรอกของผมได้ <laughs> ตั้งแต่ที่ครูเป็นครูมามากกว่า 27 ปี เหรอครูยังไม่เคยเจอนักเรียนที่ทำความผิดคนไหน หนีรอดจากบทลงโทษของครูได้แม้แต่คนเดียวด่าดีนั่นมา กล่อแค่นั้นไม่อาจปกป้องเธอจากความผิดที่เธอได้กระทำไว้หรอกนะนักเรียน
สายแล้วคืนวันนี้ไปเรียนไม่ทันมีหวังโดนอาจารย์สมศรีตีอีกแน่เลยโอ้ชิบหายรถแม่งก็ติดชิบหายเลยคือนั่งรถไปไม่ทันเช็คชื่อแน่เลยกูแม่งเอ้ย มาไม่มีทางเลือกแล้วสินะหน่อยอึ๊บอึ๊บ ต้องไปเรียนด้วยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติซะแล้วเอ้ย
เด็กชายสมหนืยมาครับ เด็กหญิงสมีหอน
มาค่ะ
เด็กชายแต้มโดนเอเลนแดกไปแล้วครับโอเคเด็กชายแว่นกามโต
โดนอาจารย์ใช้หอกสายฟ้าใส่ตายไปแล้วครับอาจารย์
อ้าวอ๋อเออว่ะ เด็กชายลีไว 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 หือเด็กชายลีไวหายไปไหนมีใครรู้บ้างไหม
ผมจะไปรู้เหรอครับผมก็ยืนอยู่กับอาจารย์เนี่ย
อะไรกันทำไมเด็กชายลีไวหยุดเรียนไม่บอกไม่กล่าวเลย
เสาไฟ เกกาชิบหาย แล้วในวันนี้มนุษยชาติก็ได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของสิ่งที่เรียกว่าไททัน และวันนี้ก็เป็นวันที่ไททันได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของมนุษย์เช่นกัน จบ ตอนนี้เกม RagnarokXNextGeneration กำลังมีอัปเดตสุดยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบ1 ปีไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวสายใหม่ของอาชีพคลาส2และระบบเปลี่ยนย้ายอาชีพข้ามสาย แต่ที่พิเศษสุดๆ คือการ collab อันยิ่งใหญ่ระหว่างเกมและ Attack on Titan Crossover ที่จะมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างเช่น 5v1 โดยให้ผู้เล่น 2 กลุ่มได้รับบทกองทหารหน่วยสำรวจและไททันตามลำดับ มีทั้งไททันเกราะไททันมหึมาและไททันอสูรในขณะที่ฝ่ายกองทหารหน่วยสำรวจจะต้องรับบทมนุษย์ 5 คนที่จะต้องใช้ทั้งอาวุธยุทธวิธีและ skill ที่มีในการกำจัดไททันให้สิ้นซากสู้กัน 2 ฝ่ายฝ่ายไหนชนะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจบแต่ยังไม่หมดเพราะอีเวนต์ Crossover ครั้งนี้ผู้เล่นจะได้พบกับเครื่องประดับสุดพิเศษจากการ crossover ทั้ง costume สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงโดย costume ก็จะมีผ้าปิดปากทำความสะอาดของรีวายและผ้าโพกหัวทำความสะอาดของรีวายรวมทั้งเครื่องแบบหน่วยทหารฝึกหัดและเครื่องแบบกองทหารหน่วยสำรวจและอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติด้วยส่วนสัตว์ขี่ก็จะเป็นการขี่ไททันเกวียนเนี่ยตามรูปเลย อยากได้นี่อยากได้เองเลยเนี่ยใครที่สนใจอยากขี่ไททันเกวียนแบบนี้ก็ไปเตรียมลุ้นรับกันในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนี่เวอร์มากบอกเลยไททันมหึมาคือเอาไททันมหึมามาเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะมันยิ่งกว่าบอส MVP mini boss อีกนะเนี่ยโอ้โหกิจกรรมนี้มัน สุด สุดจริง ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube 10 โมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุก 5 โมงเย็นสะกด TAMZEN แต้มเซน
But I took a break, I had to leave and go get clean.